ไม่ว่าคุณจะทำอะไร กองการประปาจะทำให้เป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ เมื่อเข้าสู่ยุคดิจิตัลการเข้าถึงข้อมูลและการใช้งานระบบต่างๆ อยู่เพียงปลายนิ้วสัมผัส กองการประปาจึงได้เพิ่มช่องทางการให้บริการ นั่นก็คือบริการ e-Service กองการประปา เทศบาลนคร Phitsanulok เพิ่มความสะดวก รวดเร็ว และปลอดภัย อยู่ที่ไหนก็ใช้บริการประปาได้ง่ายๆ ในส่วนของบริการ e-Service ประชาชนสามารถแจ้งคำร้อง ซึ่งประกอบไปด้วย ข้อมูลผู้ใช้น้ำ ขอใช้น้ำประปา มิเตอร์น้ำ และคำร้องขออื่นๆ ส่วนของการติดตามคำร้อง ใช้ติดตามสถานะคำร้องได้อย่างรวดเร็ว หากต้องการขอใช้น้ำ เพียงแค่กดแจ้งคำร้อง เลือกเมนูขอใช้น้ำ ขอใช้น้ำถาวร ประชาชนทั่วไป เลือกบุคคลธรรมดา ขอใช้น้ำถาวรจะประกอบด้วย สาม ส่วนคือ กรอกข้อมูลส่วนตัว อัปโหลดรูปภาพ และเลือกตำแหน่งที่อยู่ บริการตรวจสอบชำระเงินค่าน้ำประปา เลือกที่อยู่ของตนเอง เมื่อกดเข้ามาแล้ว จะมีหน้าต่างแสดงกราฟสถิติการใช้น้ำประปาต่อเดือน ถัดมาจะมีรายละเอียด การใช้น้ำประปา วิธีการชำระค่าน้ำประปา หากท่านต้องการชำระเงิน เพียงแค่กดชำระเงินด้วย คิว อาร์ Code ในบริการจะขึ้นรูปภาพแสดง คิว อาร์ Code เพื่อนำไปชำระค่าบริการ หลังจากนั้นทำการบันทึกภาพหน้าจอ วิธีมาตรฐานของสมาร์ทโฟน กดปุ่มด้านข้างและปุ่มลดระดับเสียงพร้อมกัน วิธีสำหรับผู้ใช้ iOS กดปุ่มด้านข้าง และกดปุ่มเพิ่มเสียงพร้อมกัน หลังจากบันทึกภาพเปิดแอป Mobile Banking เลือกเมนูสแกน เลือกรูปภาพที่ทำการบันทึกไว้ และทำการดำเนินการชำระค่าบริการ เพียงแค่นี้ก็ทำการชำระค่าน้ำประปาได้ง่ายๆ สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย ผลการดำเนินงานที่ผ่านมา มีผู้ใช้น้ำสมัครเพื่อใช้บริการอย่างต่อเนื่อง โดยปัจจุบันมีจำนวนผู้สมัครใช้งานมากกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ราย และมีการรับชำระผ่านแอปพลิเคชันสูงขึ้น ซึ่งในปัจจุบันยอดการรับชำระผ่านแอปพลิเคชันอยู่ที่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และเป็นช่องทางที่มีผู้ใช้น้ำใช้ในการชำระเงินค่าน้ำมากที่สุดจากทุกๆช่องทางที่มี และเมื่อเรามาดูความพอใจของผู้ใช้น้ำนั้น ถือว่าเป็นผลตอบรับที่ดี โดยผู้ใช้น้ำส่วนใหญ่มีความพึงพอใจอยู่ในระดับมาก ถึงมากที่สุด สรุปค่าเฉลี่ยได้มากกว่า แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากเป็นการเพิ่มความสะดวกให้กับผู้ใช้น้ำ และการเข้าถึงการให้บริการได้อย่างมีประสิทธิภาพ อยู่ที่ไหนก็ใช้บริการประปาได้ง่ายๆ มาเป็นเพื่อนกับเราตอนนี้เลย สะดวก รวดเร็วปลอดภัย